สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมนะก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมนะมาแล้วครับคันที่ไม่ทันคันที่แล้วเนาะคันที่แล้วออกไปไวมากเลยครับผมนะเดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกแล้วครับคันนี้เป็น แซด หกห้าศูนย์ นะครับ จดปี สองพันสิบเก้า เลยนะของแต่งก็พอมีนะของแต่งก็พอมีมามาดูรอบคันกันเลยครับผมรถสีสวยนะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคันนี้นะมาดูข้างหน้ากันเลยครับนี่ไฟสวยๆนะครับไฟเลี้ยวแต่งมานะครับนะไฟเลี้ยวแต่งมาโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับสวยๆนะกัดหม้อน้ำแต่งมา ยางสองเส้นเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะนี่จานเบรกก็เหลือเยอะนะครับผมนะผ้าเบรกก็เหลือเต็มๆเลยนะ รถใช้งานนะสวยๆเลยครับผมขอท่อใสๆเครื่องใสๆสวยๆเลยนะ นี่ท่อเดิมนะครับท่อเดิมนะนี่ใสๆสวยๆเลยครับผม อ่าเครื่องสวยๆนะ สีใสสวยๆเลยครับผมสีเขียวด้วยนะนี่ อ่าเอานะมือเบรกมือคลัตช์สวยๆเลยครับผม นี่ อาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะตามการใช้งานนะนี่โดยรวมถือว่าสวยนะครับนะรถเดิมๆนะมีสปูนหลัง ให้ด้วยนะครับยางหลังหู สองเส้นเลยอ่ะเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะผ้าเบรกเต็มนะครับนะ จานเบรกหลังก็คือเหลือๆนะโซ่สเตอร์ก็เหลือเยอะครับผมนะนี่มีท้ายสั้นแต่งมาให้ด้วยนะไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ นี่สวยๆเลยครับผม เนี่ย อ่าสวยๆเลยนะครับนะ โดยรวมถือว่าสวยนะครับอาจจะมีของแต่งเล็กน้อยเนาะอ่าใครที่อยากจะสนใจนะสนใจหรืออยากจะได้เนาะไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือผ่อนได้หมดนะครับนะ คันนี้ราคาเงินสดขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคาเงินสดนะบิ๊กไบค์นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้หกห้าศูนย์ไปขับเลยนะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหรือฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะ รถจดปี สองพันสิบเก้า ไม่ไม่เยอะนะครับไม่แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ไม่ สองหมื่นเจ็ดพัน คือสภาพคือสวยครับเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะ นี่เจ้าของเดิมรักษาดีมากนะ แซด หกห้าศูนย์ นะ นี่อาจจะมีรอยขนมุงขนแมวเนาะตามการใช้งานนะ เบาะสวยๆนะครับ มีการเลื่อนให้ด้วยคำตรงคำเตือนอยู่ครบเลยนะนี่กุญแจสองดอกครบนะครับเอกสารบุ๊กอ่าไม่มีนะบุ๊กบุ๊กสวิตไม่มีนะพรบภาษีครบเล่มพร้อมโอนเลยนะคันนี้นะใครอยากซื้อสดนะ นี่รถสวยๆเลยครับผมคือยางก็คุ้มแล้วอ่ะ นะยางก็คุ้มแล้วอ่ะสวยๆนะ เต็มได้ไปคือใช้งานอย่างเดียวอ่ะแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับนะ นะคันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวดูใต้คลิปเนาะคันนี้นะใครอยากจะซื้อสดก็ได้หรือซื้อผ่อนก็ได้นะขอแค่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสต์เนาะผ่อนถูกมากครับผม แซด หกห้าศูนย์ นะ ผ่อนถูกมากสวยด้วยนะคันนี้นะนี่ ออกจากร้านไปเล่นช็อปไม่ต้องกลัวครับผมนะไม่ต้องกลัวผม service ให้เรียบร้อยนะครับกรองอากงกรองอากาศนะผมเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างนะ น้ำมันบงน้ำมันเบรกเช็คให้เรียบร้อยน้ำหล่อยงหล่อเย็นแบบ เช็คให้หมดทุกอย่างครับผมรถไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานนะก่อนส่งทุกคันนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองทุกคัน เติมน้ำมันให้อีก สามถึงสี่ร้อย บาททุกคันเลยนะไปถึงลูกค้าก็ใช้งานอย่างเดียวรับประกันหลังการขายสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลอีกโอ้ มีแต่ได้กับได้อะครับลูกค้านะ รถสวยๆนะครับนะรถที่ร้านไม่เคยล้มเคยชนนะนี่ดูสกเปอร์เลยสกเปอร์สวยๆนะ สกเปอร์ สวยๆสองข้างเลย นะ ไม่ล้มไม่ชนนะครับนะ โอเคนะครับนะ นะประมาณนี้เนาะ Kawasaki Z หกห้าศูนย์ จดปี สองพันสิบเก้า นะคศสิบหกนะคันนี้คศสิบหกจดปี สองพันสิบเก้า เนาะ อ่านี่สวยๆเลยครับผม อืม โดยรวมถือว่าสวยนะฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะมาดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะ นี่คันนี้เลขไมล์สองหมื่นเจ็ด อ่า ระบบเครื่องระบบไฟนะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะมาฟังเสียงท่อกันหน่อยเนาะ ท่อเดิมนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลย ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ด้วยนะสองเดิมเปลี่ยนมาเปลี่ยนหลอดมานะ สวยๆครับผมเครื่องสวยๆใสๆเลยนะ อาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะตามการใช้งานเนาะแต่เครื่องอ่ะไม่ลอกเลยนะนี่ข้างบนไม่ลอกเลยสวยๆเลย อ่ะโอเคนะครับผมนะใครสนใจก็สามารถทักแชทได้เลยนะ แซด เก้าร้อย นะ ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้มีเข้ามาเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวผมถ่ายให้อ่าทีละคันทีละคันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ แซด หกห้าศูนย์